นี่
มึงมาอีกแล้วเหรอยูริ นี่เนี่ยมึงมึงถ่ายเอ้าเดี๋ยว
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
เหมือนกันไปแล้ว
นี่เนี่ยมึงเอาไม่โดน นี่นะมึงหยุดหยุดการกระทำที่เป็นบาปบัดเดี๋ยวนี้
แม่ครับ
นี่นะมึงนี่นะ
ตายตาย
เอามันตายมันตายจริงมันตายจริง
ละลายแล้วอ่ะแม่งละลายไปแล้ว
กลางวันมันเป็นจริง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
เอ้ยนี่พาเอ้ย
อุ้ยมึงมึงมีอ่ะกูก็มีเหมือนกันนะอย่าให้กูพูดเลยแป๊บนึง
อะไรเนี่ยทำไมพวกคุณมีอ่ะ
เหลือกี่นาทีเหลือกี่นาทีอ่ะ
สิบสี่วิสิบสี่วิผมก็มีเหมือนกันแล้วผม no perk
เนี่ยทักษะ โอเคมาละ มาละเจอเหรอเจอเหรอเออมันต้องอย่างนี้สิ <laughs> เข้าธีมขายชาค่ะกินชาตามือไหมพี่
เอ้าไม่มี perk เดียว
ลืมกดอัดตอนหน้าล็อบบี้เมื่อกี้ เซ็งเลยกู เฮ้ยมาแล้วด่านนี้เล่นไงวะกูถามแค่นี้ก่อน
ไม่รู้กันพี่เหมือนเหมือนหมดเหมือนเมื่อกี้เลยไม่มีวิธีเล่น
ด่านนี้มันเล่นไงอ่ะ
แล้วแบบ
เออ
ลุม
ชุดน้องคือแบบชุดน้องคือแบบโคตรเด่นเลยอะ
เออจนน้องเด่นมากอ่ะ
โกโกว่า
อ่า เขาเป็นนิพาที่มีหูแมวหูแมวสีขาวนะ
อ่าเขาจะบอกว่าเขาเป็นนิพา basic ที่ไม่มีอะไรเลยอะ
อ้าวโอเค
แต่อันนี้เป็นนี่เป็นนิพาที่เป็นพี่โตอ่ะ
เออพี่โตเหรอ
พาที่เป็นพี่โต
<laughs> แล้วมึงมายืนดูอะไรปอนอุ้ยยา
เออที่นี่โตพี่โต
เดี๋ยวเปิดขาหาของให้หาของให้
ของโอ้นี่ไงพิธี
ไม่ใช่พิธีอยู่ข้างบน
อยู่ข้าง
เอาเลย
เร็วเร็วเร็วหิววิธีหิววิธี
บนเลยเหรอ พิธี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 ไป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 
หิววิธี
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล่องให้เดี๋ยวเปิดกล่องให้เดี๋ยวเปิดกล่องให้เอาก่อนเลย
ลุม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  ได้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 ขอลุมพิธีก่อนขอลุมพิธีก่อนเสร็จแล้วขอกินเลยนะเสร็จแล้วขอกินเลยนะ
ได้ของให้
เอาเลยเอาเลย
ได้เลย
เออแล้วก็ไปออกล่าฝั่งนู้นกัน
ที่เป็นติมอีกตกใจหมดเลยเมื่อกี้นี้
เออมันนี่ มีใครเจอฝั่งนู้นบ้างปะ
นี่นี่เมื่อกี้ติมอยู่ตรงนี้นั่นนั่นติมอยู่นั่นติมอยู่นั่นเห็นปะมาบ้านแดงบ้านแดงเดี๋ยวก็อยู่เดี๋ยวก็อยู่เฮ้ยมันรวม
ตีมหมอตีมแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเออ กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มัน group up มัน group up กันมัน group up กัน
มันรู้หรือเปล่าว่าเราก็ group up เหมือนกันอะ
นี่นี่มันมาแล้วดูดิดูดิดูมันเดินมาดิ
นี่ไงมึงไอติมอยู่นี่ตรงตัว
อ๋อมันมีเบล เบลไซเบอร์ดีมอน
F มาตรงตัว F หน่อย มาตรงตัว F มาช่วยหน่อย
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
มามาช่วยมาช่วย
มึงจะไปไหนแล้วเออ
อ้าว
ไปไหนแล้ว
ดีมาก เอาอีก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 
ปอนช่วยพี่แล้วเอฟช่วยพี่คิวไป
มึงจะไปไหนมึงจะเข้าโอ่งเหรอแยกโอ่งมัน
เฮ้ยมันมันกลับไปมันกลับมาช่วยเอามันไล่มึงปอน
แยกโอ่งมัน เออสวยนั่นแหละเลิศ เลิศ มันจะวนตรงนี้กับกูเนี่ยกูงงมาก
ปล่อยเนาะปอนมีปอนมีน้ำใช่ไหมกินน้ำไปใช่ไหม
มีน้ำมีน้ำเล่นได้เล่นได้
โอ๊ย
ปล่อยเดี๋ยวพี่ไปหาของเพิ่มให้
มาช่วยตรงตัวเอฟ ที เอฟ ที มีใบอ๋อ
นี่ตรงนี้ จะบอกว่าตรงนี้มันกันอยู่
มาช่วยตรงตัวเอฟที
ตัวอะไรอยู่ตัวอะไรอยู่
มาทีจ้ะ
ผมแต่ผมไม่มีอะไรช่วยเลยพี่ <laughs> ผมมีแต่ตัว
มันเอามันเอาชีวิต
มีแต่
เออนี่มีแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งเออกูเอา
ปอนเอาชีวิตรอดอยู่
ผมมีแต่ตัวกับหัวใจ
หมดอะตอนนี้กูเอาหมด
มีแต่ตัวกับหัวใจ
ตอนนี้มึงอาจจะเหลือแค่หัวใจตัวมึงอาจจะขาดไปด้วย นี่นี่นี่มันโดนมันโดนมันตาบอดมันตาบอด
เหี้ยละเหี้ย
เออตาบอดลักจับกระชาก
มันตาบอด
เฮ้ย
คอแม่งเลยมึงไปดิ <laughs> มีคนตัวกระตุกมีคนขอเข้าจอแม่ง
เรียบร้อยขอเข้าจอเลยครับ
ไอ้
ช่วยด้วยอะไรอยู่
นี่ว่าเนี่ย
มึงมาทำไมมึงมาทำไมมาช่วยผัวมึงเหรอ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่พี่
ไปช่วยบอลหน่อยไปช่วยบอลหน่อยบอลแย่แล้วบอลแย่แล้ว
สวยสะสม ไหนปอนปอน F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  กำลังไปหา
บอล พี่มาบอลพี่มา
แย่ใช่ใช่ปอดแย่แย่
ผมอยู่หลังพี่ผมอยู่หลัง
บอลพี่มาพี่มา
แย่
พี่
พี่มาบอล
F ต่อ F ต่อ F ต่อหาอยู่หาอยู่หาอยู่ไหนอะ
พี่โอ๊ต
นี่บอลบอลอยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยมันกันตันน้อง F U F U F U
มึงทำอะไรมึงทำอะไรเพื่อนกู
สวยสวยสวย แม่งเลยราตรีแม่งเดินมาโบก
ตื่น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 
บอลตีไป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 
เอ้ยมันดัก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  เอาไอ้ปอน
ผมจะบอกว่าผมหลังพี่ไม่ใช่ผม
อ้าวใครวะ ใครวะ
พี่
เฮ้ย
กูนึกว่าไอ้ปอน
พี่พี่ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปช่วยก่อนหันมาช่วยก่อน
ทิ้งมาทิ้งมา
ไปแล้วราตรีกูไปแล้ว
แป๊บนึงสิกูขอไปเอาพี่ติมก่อนเขาโป๊กูชอบกูชอบมาก เขาโป๊เขาไม่ใส่เสื้อผ้า
เฮ้ยมันหลอกตู้มันพยายามจะหลอกตู้
ไปหาของแป๊บ
นี่ไงโดนหลอกสเต็ปเดิมๆยังใช้ได้
เขาไม่ใส่เสื้อผ้ากูชอบมึงมานี่เลยนะ ให้
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยสวยสวยน้อง
เออ ข้างล่างเป็นไงบ้างให้ไปช่วยไหม
ข้างล่างข้างล่างหน้าแดงข้างล่างจะตายข้างล่างจะตาย
นี่ไงมึงอ๋อ
สวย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 ขอบคุณมาก
หามึงจะไปไหนมันกดรอดแล้วมันกดรอดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหมุดหมุดท่อแล้วหมุดท่อไปหลอกเธอเดี๋ยวก่อน
กูดัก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  มันอามันอามันอา
เฮ้ยมันอาผิดคนมันอาผิดคนไม่ไม่ไม่อานี่ไม่ได้อานี่
นี่ไงมึงมึงตามกูทำไม มึงตามมาทำไม มึงจะมาเอาอะไร
โอ้ย
หลุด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 แล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
โอ้ย
นี่ไงมึง
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เออสวดกันอยู่ได้
โอ้ไม้
เออหุ่นกูบังหุ่นกูบังมันอยู่หุ่นกูบังมันอยู่อ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ว่ะ
กูบังไม่ออกไม่ไปโอ๊ยมันอา
โอ้ยอยู่นี่สบายมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วไปหาของให้หน่อยดิ
มันแปลงร่างต่อหน้าเลยมันแปลงร่างต่อหน้ากูเลยตาตีตาตีเหมือนกันนี่
เฮ้ย no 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 หรือว่าเราต้องเปลี่ยนตัวแล้ววะถ้าใช้ไม่ได้เราต้องเปลี่ยนตัวแล้วนะตอนนี้
เปลี่ยนตัว
เฮ้ยไปก่อนกูไปก่อนแล้วกูไปก่อน ลาตีอยู่นี่ลาตีอยู่กับหนู
เราต้องสลับตัว หนูไหนวะ
ก่อนไม่มาอยู่นี่อยู่นี่มันอยู่บ้านบ้านบ้านเรือนบ้านเรือนบ้านเรือน
มึงทำอะไรตรงเนี้ยมึงทำอะไรมึงทำอะไรตรงนี้ฮะมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะหยุดการกระทำที่เป็นบาป
แม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
ปัดเดี๋ยวนี้ มึงจะไปไหนพี่ติม
ลาตีมาปอนลาตีมาลาตีมาตรงนี้ลาตีมาตรงนี้
ผมผมสวดอยู่พี่
เอานี่ไม่ใช่ปอนนี่หว่าแม่ค้าช่วยหนูด้วยแม่ค้าข้างหลัง
มึงรอกูด้วย มึงอยู่ไหนล่ะ
แม่ค้าอยู่ข้างหลังแม่
หยุดเดี๋ยวนี้ อุ้ยหมดเวลาแล้วลาก่อนอ่ะ
ผมเอง
โอเคปอตามมึงแล้วล่ะตามมึงแล้ว
ผมเองผม
มันลุมมันลุมระวังนะ เออจับมันบีบคอ
ไอ้นี่ใครวะ ไอ้คนเจ็บนี่ใครไอ้คนเจ็บนี่ใคร
ใครวะใครวะ
ฉันเอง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 ใช่
ไอ้ดอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ใช่
เดี๋ยวลังไปรอด้วยขออยู่ด้วยกูจะแตก
ไม่ชินแบบเนี้ยกูเดินงงมากเลยอะ
เออ ข้างล่างไม่โคตรกว้างอะแบบเนี้ย
เออ มาแล้วค่ะ
กูปั๊บฮอปกูปั๊บตรงนี้ฮอปอยู่ตรงนี้ฮอป
อะอะไรครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ เล่นนิพาแล้วทำอะไรไม่ค่อยได้เลยครับแป๊บนึงครับ
ผีอยู่ข้างล่างที่ไอ้ปอนอยู่
อุ้ยดียามียามีใครเอายาปะ
เออเป็นเท่าไหร่วะ
เท่ากันเท่ากันพี่เอาก่อนเลยพี่เอาก่อนเลยเท่ากัน
เออ ไม่พอก่อนเลย
นี่ยาอยู่นี่ยาอยู่นี่มาให้แล้วนะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ปอนให้ช่วยเปล่า
ไม่เป็นไรพี่ไล่ได้ไล่ได้
เอออะไรได้สวยทำดีน้องทำดีทำอยู่ทำต่อนะน้อง เออเอาไป เฮ้ยตรงลานกว้างข้างล่างมีตัวนึงอ่ะเป็นไอติมอ่ะ
เป็นไอติม
เป็นไอติมอ่ะมันคือไอติมอ่ะมันหายไปไหนเราก็ไม่รู้
แล้วแล้วใครมีหางแมวอ่ะใครคือนิพาที่มีหางแมว
เขาเขาเขาหางแมวคือเขา
โอเคโอเคโอเค
ตรงนี้มีสายสิญจน์นะไล่มันมาได้นะ มันอยู่ไหนกันหมดวะ
ให้มันหายไปไหนมันดูไปปอนกันหมดหรือเปล่าวะ
อ๋อนั่นไงมันอยู่ข้างบนไงมันติดสายสิญจน์ไอเด็กนี่มันติดสายสิญจน์ <laughs> เฮ้ยไปรอบล็อกรอบล็อกรอบล็อก
มันอยู่นี่เอ้ยระวังขนสวด
โอ้ยโอ้โห skill check ขึ้นพอดี
บอสบอสมันเข้าโอ่งมันเข้าโอ่ง
อ้าวมีคนตาย
เข้าโอ่งนี่ไปโผล่ไหนวะ
นี่นี่องค์นี้มาโผล่นี่ตรงข้างล่างเนี่ย
เออมันตาย
เรียบร้อยไปไป
ขอขอเข้าซีนขอเข้าซีน
ขอเข้าด้วย
<laughs> ขอเนี่ย
ขอเข้าด้วย
ขอเข้าด้วย
เหมือนเหมือนเด็กเลี้ยงเหมือนแม่มาเลี้ยงเด็กเลยอะ
<laughs>
สองตัวพอสองตัวพอบอลอีกตัวหนึ่งแล้วมันก็เปลี่ยนเลย
เออเอออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ได้ได้
เบลไปไหนวะ
หายไปเลยอ่ะเดี๋ยวส่องกันโอ้ยอยู่นู่นลาตี
เอามันเป็นราตรีเหมือนกันนี่หว่ามันเป็นราตรีเหมือนกันแล้ว
อยู่เรือนเลยลาตีอยู่เรือนเลย
เรือนมันคือตรงไหนวะ
นู่นแหละตรงนี้ลาตีมันอยู่อ่ะ
นี่ F อยู่
โอ้เจอแล้ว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 
F อยู่ F
จะโดดปะเอจะโดดปะ
โดดมาแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
ไหนวะ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาไปไปตรงไหนก็ได้ที่มันแปะยันได้อะเอส มันตามเอสอยู่ข้างหลังข้างหลัง
ไปแล้ว
มันชี้หน้าอย่าชี้หน้าแนทนี่นะมึงบอกว่าอย่าชี้โอ้ยอย่าทำกู
เอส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 นี่นี่เอสนี่นี่นี่เอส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 อยู่นี่อยู่นี่ไว้
อ่ะ อีไตโย อีบุจิ เฮล เฮลช่วยด้วยตรงนี้โดนลุมตรงนี้โดนลุม
กำลังไปกำลังไป
ตรงนี้โดนลุมครับ แม่ขาช่วยหนูด้วย อย่าทำกูอย่าทำกู
โอ้กูโดนตี
กู
เอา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 
มึงอะไรมึงทำร้ายกูทำไม อยู่นี่ค่ะ
หยอดน้ำปลา
อยู่นี่ค่ะหยดน้ำปลา
หยอดน้ำปลาช่วยได้ช่วยได้แค่นี้ค่ะ ไม่เวลาตีหมดลาตีหมดลาตีหมด
เออหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาเออเออสวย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  ไอ้ปอนเมื่อไหร่มึงจะหมดวะ
ยังเต็มหลอดอยู่เลยอ่ะพี่มันไม่ลดอ่ะ
โอ้ก็เหี้ยเลย ไปหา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  ฟาร์มของฟาร์มของฝั่งนู้นมันยังมันยังไม่เปลี่ยนเป็นผีเลยฝั่งนู้นน่ะ
นี่ นี่ไง
A few minutes later.
ตรงนี้ก็มีไอยูริตรงนี้ก็มีไอยูริ
อ๋ออยู่นี่ดีกว่าอยู่นี่ดีกว่า
เออยูริมันเจ็บยูริมันเจ็บตรง F นะมาตรง F นะตรง F มีสามตัวเลยน้อง
กำลังไป
F มีสามตัวน้อง
เจอดาบอ่ะ
ไอยูริมันนิ่งไปแล้ว
นี่เลยเฮ้ยแม่แม่เฮ้ยแม่ข้างหลัง
อุ้ยแม่มันมาแม่มันมา
แม่ อันนี้
โอ้เดี๋ยวขอติดสายสิญจน์ให้ก่อนเออคนอื่นจะ
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
ได้ไม่ติดอ้า
ปอนมึงไม่เอาตัวเนี้ย
เจออยู่
อ้า
ไปช่วยก่อนนะกันไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน
โดดมาโดดมาโดดมา
ขอบคุณครับโดดแล้วนะครับอิตาดากิมัส
แม่
โอ้ยเปิดโลก
แม่มันลงแล้วแม่
บ๊ายบายค่ะแม่ <laughs> กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปู
มันวับมันวับมันมันตามไปมันตามไป
เออมึงมาดิวะมึงรู้จักหรือเปล่านี่ใคร
นี่นี่แม่กูไล่ตบอยู่นี่รู้จักแม่กูน้อยไปแล้ว
มึงรู้จักแม่กูไหม ย่อย่อย่อมาหน่อยมาหน่อยมาละไหว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดินทางไปแล้ว
แม่งมาจริง บอกให้มาแม่งก็มาจริงไอ้นี่แม่งย่อขึ้นชิบหายเลย
เฮ้ยบอลจะกลับร่างแล้วเตรียม
เออเออตบตบมันตบมัน
ผมจะผมจะ
เอาเดี๋ยวไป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 เอาไอ้นี่มาให้เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่มาให้จูไปก่อนนะเดี๋ยวไปเอาไอ้ลูกแก้วมาให้นี่นี่ลูกแก้ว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 เออจับถือไว้เลย
ได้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  เฮ้ยไม่ไม่กูเป็นดีกว่ากูเป็นดีกว่ากูเอากูเอากูเอา
ถือไว้เลยถือไว้เลยถือไว้เลย
มันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนแล้วเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไหนปอนจะหมดจะหมดยังจะหมดยัง
รอรอนี่
ผมกลับร่างผมกลับร่างเออ
นี่นี่รอครบอยู่นี่รอครบอยู่นั่นนั่นนั่นตัวฟรีตัวฟรีมันไม่เห็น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 
ได้เวลากูแล้ว ได้เวลากูแล้ว
ไอ้นี่มันไม่เห็นไอ้นี่มันไม่เห็นมันยืนนิ่ง
อ่ะ เฮ้ยมึงมายืนนิ่งเหรอมึงตายเลยงั้นอ่ะมึง
ขอขอเข้ากล้องหน่อย
ตายแล้วเดี๋ยวมึงนี่เนี่ยเออเข้ากล้องไปน้องเออดีมากเป็นการเซ็นเซอร์แบบแมนนวล
ขอเข้ากล้องหน่อยเข้าซีน
ไหนอยู่ไหนกันหมดวะ อ้าวอันนี้วิญญาณใครวะเนี่ยกูหยิบไปชุบได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้
ผมเองพี่
กูเป็นผีกูชุบได้ไหม
ปอนปอนพี่ชุบให้ปะ
ได้ชุบเลยพี่
เออมาไปชุบหน่อยฝั่งนู้นอยู่ไหนหมดอ่ะ
นี่นี่
มึงมาอีกแล้วเหรอยูริ นี่เนี่ยมึงมึงถ่ายอ้าวเดี๋ยว
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เนี่ย
อะไร
ไปกันไปแล้ว เวนไอ้ เอ้า
มึงจะไปไหนยังยูริ
ไปแล้ว
แกมันเสี้ยนหนามในชีวิตฉัน
อยาก ผมอยากโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะเอาสวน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 
หมุนจอหมุนจอหมุน
นี่นะมึง มึงมาทำไรนี่แหละไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไหนแม่ฝั่งนู้นอยู่ไหนกูไปตามตบมันเอง
แม่ฝั่งนี้อยู่นี่โอ้ยแม่งจอจอแม่งจอแม่งมาจอแม่งหมุนอีกแล้วอ่ะ
หมุนเหมือนกันหมุนเหมือนกัน
มันเอ้ยเอ้ยมันรอมันรอโหลดเข้าท่อ
ไหนอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่มันจะพุ่งมาแล้วกูไปละ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไหน F F เรื่อยๆ F เรื่อยๆกำลังไปกำลังไป
นี่มันอยู่นี่แม่
มาแล้ว
แม่จ๋าช่วยหนูที
แป๊บนึงมึงอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย
เฮ้ยกูเข้าตู้ไม่ได้นี่หวะเชี่ยเออ
อ้าวตายแล้วเหรอ
เออหนูไปก่อนเจอกันชั้นหน้าแกร็บ
อ้าว อ้าวกูเพิ่งมากูเพิ่งมานี่เนี่ยมึง
ไม่รู้ว่า
นี่นะมึงเอาไม่โดน นี่นะมึงหยุดหยุดการกระทำที่เป็นบาปบัดเดี๋ยวนี้
แม่ครับ
นี่นะมึงนี่นะ
ตายตาย
เอามันตายมันตายจริงมันตายจริง มีใครเอาวิญญาณมาให้กินได้ไหม
ก็นี่ไงพี่
เอ่อนี่นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงที่เราตายเมื่อกี้เนี้ย
เนี่ย ตอนนี้อยู่อยู่อยู่
อะ
อยู่นี่พี่นะอยู่นี่อยู่ เอฟหน่อยเอฟหน่อยอยู่ตรงไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อันนี้อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจออะไรใช่ปะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหาฝั่งนู้นให้หน่อย
เมื่อกี้ใครโดนไล่วะ
ผมผมผม
เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว มึงทำอะไรน้องกูอีเบลมึงทำอะไรอย่างงี้โอ้ยมันกดโล่มันกดโล่มันกดโล่เออ ทำอะไรฮะ
พี่แจ๊คเอาเอาอีกสักทีเอาอีกสักที
นี่ไงมึง
อีกสักที
นี่นะมึงทำอะไรน้องกู มันเหรอมันกลับทางเดิมกลับทางเดิมอยู่นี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 ่
นี่นี่นี่รอช่วยอยู่รอช่วยคนเจ็บอยู่
ไปแล้ว ผมหายตัว
ทำอะไร เอ้ายูริมันค้างอีกแล้วเนี่ยมันไม่เล่นเรื่องเอ้ามันก็อยู่นะแต่มันแต่มันไม่กดเดินทำไมวะ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มาม มาม
แป๊บนึงกูตามตบไอยูริอยู่แป๊บนึง
ฝั่งนี้
กูตามตบมันอยู่ ลาแป๊บนึงเซ่
ช่วยด้วย ช่วยด้วยด้วย
กูอยู่นี่เนี่ยกูอยู่เอฟตรงนี้เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย ทำไมมึงทำไมกู ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่
มามันอยู่นี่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 เอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่นะมึงนี่นะมึง
อยู่นี่จะตายอยู่นี่จะตายอยู่นี่จะตายอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาอยู่
ทำไม เออแป๊บนึงไล่ไล่ตบอีเบลอยู่แป๊บนึงส่วนตัวนี่กูส่วนตัวแป๊บนึง
แม่แม่แม่จะสลายแล้วแม่จะสลายแล้วแม่จะสลายแล้ว
เฮ้ยมันมันมันกดหุ่นมันกดหุ่น
จะสลายแล้วเหรอ
วับวับหุ่นนี้วับหุ่นนี้เร็ววับหุ่นนี้เร็ว
ใช่ใช่
หุ่นหุ่นไหนวะ
นี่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 เอาพังไปแล้ว
เอา
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ไอ้ผมโดนผีกับคนแม่งลุมโอ้ย
เอาวิญญาณเอาวิญญาณไปให้กู ทำอะไร
เฮ้ยจะหมดแล้วนี่ว่าทันปะ
มา
ไม่ได้ไม่ได้ผีมา
อ๋อมึงสายกูทำไมเนี่ยอ๋อคนละทีม
นี่นะมึง โอ้ยหมดเวลาชิบหายหมดเวลาแล้ว
บอก
เป็น
เฮ้ย เฮ้ยกูวิ่งก่อน
เป็นก็ได้
เออเอาเลยเอสเอาจัดการต่อไป ทำดีทำอยู่ทำต่อ
ไปไหนแล้ววะ
อ้าวทำไมเสียงมันมีคนตายเลยวะ เออมีคนตายจริง
ตาย
โอ้โหอะไรวะน่ะ
แม่
อะไรวะน่ะ
ไปค่ะ ไปคะ หัวคะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาตบกันว่ะเขาตบกันว่ะเอ้ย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 
กลัวไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้ว
มานะ
โอ้ยโดนไล่
เออมันทำอะไร
โอ้ยชอบตีไป
ทำอะไรยูริมันทำอะไรเอลดีเหรอเอลดีนักเหรอบอกมันนี่นะมึงเออ
แม่เฮียแล้ว
เดี๋ยวแม่งมาหักคอตัวอื่นอยู่แป๊บนึงสิ เอ็งมันหักคอตัวอื่นดีวะ
ช่วยด้วยค่ะ หนูโดน
ได้เลย
มึงนี่คนไหนวะ อ๋อเห็นแล้ว
คนที่เป็นคนที่ตำแหน่งคนที่ตำแหน่งส่งส่ง
มึงกด F สิ S จะได้ไปหา
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ต้นต้นต้น
นั่นไงแม่งมาแล้วเอามึงเข้าท่ออาชีพหายแล้ว
แล้ว
มาจากทางซ้ายมือระวังมาทางซ้ายมือ
ไอ้ตัว อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เออกูเกิดแล้วแป๊บนึงนะกูเกิดละ
โอ้ยโดนโดนโดน
โอ้โห เอาลงเสือผ้าเอ้ยกูแตก โอเคเกิดแล้วซุปซุปหายตัวอยู่หายตัวอยู่
นี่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  นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันเดินขึ้นบ้านเดินขึ้นบ้าน
ขึ้นมาไปแล้ว
เดินทางนี้มันกดล่อไปยังไงเอส
คนแล้วคนแล้วคนแล้ว
เฮ้ยนี่เนียนเนียนเนียนอันนี้เนียนอยู่
เดินไปไหนแล้ววะ วันนั้นไงมันยังอยู่มันอยู่นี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 ่
เราทางเนียนมันไม่เห็น
นี่ไงมองเออ
นั่งอยู่ข้างนั่งอยู่ข้างพระพุทธรูปไม่ไม่เห็น
โอ้ยยังมันแต่บ้านยายพรช่วยด้วย
บ้านยายบอลอยู่ตรงไหนวะ
โอ้มันเปิดล่อ
อยู่แถวนี้อะพี่
เอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่นี่หมดเลยอยู่นี่หมดเลยทั้งผีทั้งคนทั้งผีทั้งคน
หายตู้อะ
ได้ก็ตกไปอยู่นี่
ไหนตู้อะ
มันมันมันไม่เห็นพี่พี่
เอ้ย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่กูไม่มีของช่วยกูไม่มีของช่วยเอ
ไม่เห็นพี่พี่แอบอยู่พี่แอบอยู่พี่แอบอยู่ พี่อย่าลาก อย่าลากเข้ามาอยู่นี่พี่อยู่นี่อย่าลากเข้ามา
อเออเอาทำไร ทำไรทำไร
อยู่ไหนอยู่ไหน
พี่อยู่นี่พี่อยู่ข้างในพี่อยู่ข้างในอย่าอย่าลากเข้ามานะอย่าลากเข้ามากูแอบอยู่
มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
กูจะตายวันอาทิตย์
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
แม่ครับช่วยลูกด้วย
นี่มึงนี่นะมึงนี่มึงอ๋อโดนกูด้วย โดนกูด้วย
ตีตกไป
เฮ้ยยูริยูริยูริอยู่นี่
ไอ้ยูริมันขวดไอ้มันมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนอยู่นี่
ยูริอยู่นี่ มันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนอุ้ยเก็บของไม่ได้อ๋อไม่ใช่ของเรา
แม่งเอ้ย
อ้าวหมดเวลาเหรอ
เอา
ไอ้ฉากบีบคอพร้อมกันคืออะไรวะ
โคตรเหี้ยเลยโคตรเหี้ยเลย
<laughs>
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ